สรุปผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการครู กศน.ตำบลประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไตรมาส สาม สี่ ตอนที่หนึ่งข้อมูลทั่วไปนางสาวสุนันทาจันทร์สอน ตำแหน่งครูกศน.ตำบลอายุ สี่สิบสาม ปี จบการศึกษาระดับปริญญาตรีวิชาเอกภาษาอังกฤษสถาบันราชภัฏอุบลราชธานี ตอนที่สองเอกสารประกอบการประเมินตัวชี้วัดที่หนึ่งจำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส สกร.ระดับตำบลหนองช้างใหญ่ตั้งอยู่ภายในศาลาประชาคมหมู่ที่แปดบ้านพระโรจน์ตำบลหนองช้างใหญ่อำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีมีลักษณะเป็นอาคารหนึ่งชั้นใช้น้ำและไฟฟ้าร่วมกับชุมชนมีจุดให้บริการอินเทอร์เน็ตประชารัฐฟรีและในการดำเนินงานมีการดำเนินการรับแผนจากสกร.ระดับอำเภอม่วงสามสิบนำมาปฏิบัติงานและรายงานข้อมูลการปฏิบัติงานในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส ครบถ้วนถูกต้องและเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่สองระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ สกร.ระดับตำบลมีการจัดทำแผนปฏิบัติงานโดยการสำรวจบริบทพื้นฐาน ข้อมูลความต้องการของคนในท้องถิ่นของตำบลหนองช้างใหญ่ เพื่อใช้ในการวางแผนการดำเนินงานให้สอดคล้องกับนโยบายจุดเน้นยุทธศาสตร์ของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ สำนักงานสกร.ประจำจังหวัดสกร.ระดับอำเภอม่วงสามสิบ และนำมาปรับใช้ให้เข้ากับบริบทของสกร.ระดับตำบลหนองช้างใหญ่ และสรุปผลการปฏิบัติงานรายงานในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส ครบถ้วนถูกต้องสำเร็จทันกำหนดตามแผนการดำเนินงาน ตัวชี้วัดที่สามจำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐานในภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกร.ระดับตำบลหนองช้างใหญ่มีนักศึกษาแยกออกเป็นระดับประถมสองคนม.ต้น ยี่สิบเอ็ด คนม.ปลาย สี่สิบสาม คนรวม หกสิบหก คนมีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมายและสำรวจความต้องการของนักศึกษาเพื่อจัดทำแผนการเรียนรู้รายบุคคลมีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายสัปดาห์บันทึกการเรียนรู้และจัดทำข้อมูลการลงทะเบียนของนักศึกษามีการจัดทำปฏิทินการพบกลุ่มมีบัญชีลงเวลาของนักศึกษาและบัญชีลงเวลาครูมีรายงานการประเมินคุณธรรมจริยธรรมและผู้จบการศึกษานำความรู้ทักษะพื้นฐานที่ได้รับไปใช้หรือประยุกต์ใช้ในภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกร.ระดับตำบลหนองช้างใหญ่มีนักศึกษาเข้ารับการทดสอบการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกโรงเรียน เอ็น เน็ต ครั้งที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สิบ คนแยกออกเป็นระดับม.ต้น สอง คนม.ปลาย แปด คนเข้าสอบ สิบ คน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อยตัวชี้วัดที่ เจ็ด จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมายในภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนและการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงครบถ้วนตรงตามวัตถุประสงค์เป้าหมายของโครงการทุกโครงการตัวชี้วัดที่ แปด ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมายผู้เรียนที่จบการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนและการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนำความรู้ที่ได้ไปเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายต่อยอดอาชีพพัฒนาตนเองและนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันตัวชี้วัดที่ เก้า จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัยในภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกร.ระดับตำบลหนองช้างใหญ่มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดห้องสมุดส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่สู่บ้านหนังสือชุมชนกิจกรรมส่งเสริมการอ่านตะกร้า คิว อาร์ Code ให้กับนักศึกษาและประชาชนในเขตพื้นที่ตำบลหนองช้างใหญ่อย่างต่อเนื่องเป็นประจำ ตัวชี้วัดที่ สิบ จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับเป้าหมายบ้านหนังสือชุมชนและแหล่งเรียนรู้วัดศรีสุพลอารามตั้งอยู่ที่บ้านหนองช้างน้อยหมู่หนึ่งตำบลหนองช้างใหญ่มีการจัดนำนักศึกษาจัดกิจกรรมและโครงการที่บ้านหนังสือชุมชนและแหล่งเรียนรู้อย่างต่อเนื่องเป็นประจำ ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชนในภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครูกศน.ตำบลหนองช้างใหญ่ได้ร่วมโครงการและกิจกรรมต่างๆในพื้นที่ตำบลหนองช้างใหญ่และพื้นที่บริเวณใกล้เคียงครบถ้วน ทุกโครงการทุกกิจกรรม ตัวชี้วัดที่ สิบสอง จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วนในปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครูกศน.ตำบลหนองช้างใหญ่ได้ดำเนินงานตามนโยบายเร่งด่วนของกรมส่งเสริมการเรียนรู้สำนักงาน สกร.ประจำจังหวัดและสกร.ระดับอำเภอม่วง สามสิบ ครบถ้วน ตรงตามเป้าหมายวัตถุประสงค์ทุกโครงการทุกกิจกรรม ตัวชี้วัดที่ สิบสาม ระดับความสำเร็จในการจัดการทำผลปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ชื่อผลงานร้อยละผู้เข้าสอบการทดสอบทางการศึกษานอกโรงเรียน Non-Formal National Educational Test นักศึกษาสกรระดับตำบลหนองช้างใหญ่ในการสอบ เอ็น เน็ต ครั้งที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกรระดับตำบลหนองช้างใหญ่มีนักศึกษาที่มีสิทธิ์เข้าสอบ สิบ คนเข้าสอบ สิบ คนคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ตัวชี้วัดที่ สิบสี่ จำนวนงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายครู กศน.ตำบลหนองช้างใหญ่มีการปฏิบัติงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายไม่ว่าจะเป็นงานในตำแหน่งหน้าที่งานในคำสั่งครบถ้วนถูกต้องตรงตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายสกรระดับตำบลหนองช้างใหญ่ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขาดตกบกพร่องประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ขอขอบพระคุณที่รับชมรับฟังขอขอบพระคุณค่ะ